ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับวันนี้เรามาถึงพระธรรมอพยพบทที่สิบสองนะครับมีห้าสิบเอ็ดข้อเยอะพอสมควรนะครับในหัวข้อที่บอกว่า หลุดพ้นจากทุกสิ่งอิสรภาพในทุกอย่าง พี่น้องครับเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่าอิสราเอลออกจากการเป็นทาสได้อย่างไรพระเจ้าช่วยกู้พวกเขาอย่างไรเรามาดูด้วยกันครับ เรามา ดูด้วยกันนะครับ พิธีปัสกาครั้งแรกนะครับในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบแปดนะครับ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนในแผ่นดินอียิปต์ว่า ให้เดือนนี้เป็นเดือนเริ่มต้นสำหรับพวกเจ้าให้เป็นเดือนแรกในปีสำหรับพวกเจ้า จงสั่งชุมชน ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งสิ้นว่าในวันที่สิบเดือนนี้ให้แต่ละคนเตรียมลูกแกะตัวหนึ่ง ให้ตนเองตามสกุล บ้านละหนึ่งตัว ถ้าครอบครัวไหนมีคนน้อยและกินลูกแกะตัวหนึ่งไม่หมดก็ให้รวมกับเพื่อนบ้าน ใกล้เรือนเคียงเตรียมลูกแกะตัวหนึ่งแล้วให้แบ่งลูกแกะนั้นตามจำนวนคนที่จะกินได้ลูกแกะของเจ้าต้องปราศจากตำหนิเป็นตัวผู้ อายุหนึ่งปีเจ้าจงเอามาจากฝูงแกะ หรือฝูงแพะจงเก็บไว้ให้ดีถึงวันที่สิบสี่เดือนนี้แล้วในเย็นวันนั้น ให้ที่ประชุมของชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดฆ่าลูกแกะนั้น แล้วเอาเลือดทาที่วงกบประตูทั้งด้านบนและด้านข้าง ทั้งสองข้างของบ้านที่พวกเขาเลี้ยงกันนั้นด้วย ในคืนวันนั้นให้พวกเขากินเนื้อปิ้งกับขนมปังไร้เชื้อ และผักรสขม อย่ากินเนื้อที่ยังดิบหรือเนื้อต้มเลยแต่จงปิ้งทั้งหัวและขาและเครื่องในด้วย จงกินให้หมด ห้ามมีเศษเหลือ จนถึงเวลาเช้าแต่ถ้ายังมีเศษเหลือถึงเวลาเช้าก็ให้เผาเสีย เจ้าจงเลี้ยงกันดังนี้คือให้คาดเอว สวมรองเท้าและถือไม้เท้าไว้ในมือและรีบกินโดยเร็วการเลี้ยงนี้เป็นปัสกาของพระยาเวห์ นะครับตั้งแต่ข้อที่หกจนถึงข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยเทศกาลปัสกาเป็นวันหยุดประจำปีนะครับของ ฮิบรูหรือคนอิสราเอลเพื่อระลึกถึง คืนที่พระเจ้าทรงผ่านบ้านของคนอิสราเอลไป ชาวฮิบรูทำตามพระสัญญา ของพระเจ้าโดยทาเลือดลูกแกะนะครับบนวงกบประตู บ้านของพวกเขานะคืนนั้นบุตรหัวปีทุกคนในครอบครัวที่ไม่มีเลือดนะทาที่วงกบประตูก็ถูกฆ่าตายหมดนะครับลูกแกะต้องเอ่อถูกฆ่าเพื่อเอาเลือดมาทาปกป้องพวกเขา นะเขาก็เอาเลือดแกะเนี่ยทาตัวของเขาด้วยนะครับพี่น้องครับนี่คือเล็งถึง พระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระเมษโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงหลั่งพระโลหิตเพื่อความบาปของทุกๆคน เพื่อผมแล้วก็เพื่อพี่น้องเพื่อทุกๆคน ชาวอิสราเอล รับประทานเนื้อแกะย่างผักรสขมแล้วก็ขนมปังไม่ใส่เชื้อใน เชื้อเนี่ย เขาก็รับประทานกันในบ้านขนมปังไม่ใส่เชื้อทำได้เร็วเพราะไม่ต้องคอยให้แป้งเนี่ยฟูขึ้นดังนั้นเนี่ยพวกเขาจึงพร้อมที่จะออกเดินทางในทุกเวลาส่วนผักรสขมเป็นเครื่องหมายของความขมขื่นแล้วก็การเป็นทาส น้องครับ การสวมชุดเดินทางขณะกิน เลี้ยงปัสกาเป็นเครื่องหมายแสดงความเชื่อของชาวฮิบรู แม้จะยังไม่มีเสรีภาพ แต่พวกเขา ก็เตรียมพร้อม เพราะพระเจ้าตรัส ว่าพระองค์จะทรงนำพวกเขาออกจากอียิปต์การเตรียมพร้อมเป็นแสดงการแสดงออกถึงความเชื่อไม่ว่าพระสัญญาของพระเจ้าจะดูเป็นไปไม่ได้เพียงใดแต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับพระสัญญาของพระองค์นั้นจะกลายเป็นจริง วันในวันหนึ่งเมื่อเราเชื่อแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะรับเอาพระสัญญาของพระองค์ เอเมนไหมครับ ข้อที่สิบสองนะครับเพราะในคืนวันนั้นเราจะผ่านไป ในแผ่นดินอียิปต์ และเราจะประหารลูกหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ทั้งของมนุษย์และของสัตว์เราจะและเราจะพิพากษาลงโทษพระทั้งหมด ของอียิปต์เราคือพระยาเวห์ แต่เลือดตามบ้านที่เจ้าทั้งหลาย อยู่นั้น จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกเจ้า เมื่อเราเห็นเลือดนั้นเราจะผ่านเว้นพวกเจ้าไปจะไม่มีภัยพิบัติเกิดแก่พวกเจ้าขณะที่เราโจมตีแผ่นดินอียิปต์ วันนี้เราขอไปวันนี้จะเป็นวันที่ระลึก สำหรับพวกเจ้าให้เจ้าทั้งหลายฉลองปัสกา ขอไปฉลองเป็นเทศกาลเลี้ยงถวายเกียรติพระยาเวห์ ชั่วชาติพันธุ์ของพวกเจ้าพวกเจ้าจะพวกเจ้าจงฉลองเทศกาลเลี้ยงนี้และถือเป็นกฎถาวร พวกเจ้าจงกินขนมปังไร้เชื้อให้ครบเจ็ดวันวันแรกจงขจัดเชื้อให้สิ้นจากบ้านของพวกเจ้าถ้าผู้ใดกินขนมปัง ใส่เชื้อตั้งแต่วันแรกจนถึง วันที่เจ็ด ถ้ากินขนมปังที่มีเชื้อนะครับจะต้องถูกตัดออกจากการเป็นคนอิสราเอล ในวันแรกนั้นให้มีการประชุมบริสุทธิ์และ ในวันที่เจ็ดก็ให้มีการประชุมบริสุทธิ์ ห้ามทำงานใดๆในวันแรกและวันที่เจ็ด นอกจาก การจัดเตรียมอาหารให้ทุกคนรับประทาน พวกเจ้าจงถือเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อเพราะในวันนี้เองเราได้นำไพร่พลของเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์เพราะฉะนั้น พวกเจ้าจงถือวันนี้เป็นกฎถาวรชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า ในตอนเย็นวันที่สิบสี่เดือนแรก เจ้าทั้งหลายจงกินขนมปังไร้เชื้อจนถึงเวลาเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ดของเดือนนี้เดือนนั้น ตลอดเจ็ดวันนั้นห้ามพบเชื้อในบ้านของพวกเจ้า เพราะถ้าผู้ใดที่เป็นคนต่างด้าว ก็ดีหรือคนพื้นเมืองก็ดีกินขนมปัง ใส่เชื้อผู้นั้นจะต้องถูกตัดออกจากชุมชน ชุมนุมชนอิสราเอลห้ามกินสิ่งใดที่ใส่เชื้อในที่อาศัยของพวกเจ้า เจ้าจงกินแต่ขนมปังไร้เชื้อเท่านั้นแล้วโมเสสเรียกพวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลมาพร้อมกันสั่งว่าจงไปเอาลูกแกะสำหรับครอบครัวของ พวกท่านมาฆ่าเป็น ลูกแกะปัสกา และเอาต้นฮูสบ กำหนึ่งจุ่มลงในเลือดที่อยู่ในอ่างแล้วป้ายเลือดนั้นที่วงกบประตูทั้งด้านบนและด้านข้างทั้งสองข้างห้ามผู้ใดออกไปพ้นประตูบ้านของตนจนถึงรุ่งเช้า เพราะพระยาเวห์จะเสด็จผ่านไปเพื่อจะประหารคนอียิปต์เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นเลือดที่วงกบประตูทั้งด้านบนและด้านข้าง ทั้งสองข้างพระยาเวห์จะทรงผ่าน นะครับทุกปีทาง ชนชาติอิสราเอลคนยิวเนี่ยก็จะเฉลิมฉลองเทศกาล ปัสกานะ เทศกาลนี้ก็จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่ เป็นเป็นเทศกาลประจำปีของเขานะครับเป็นเหตุการณ์ที่พวกเขาระลึกถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าที่ออกจากประเทศอียิปต์นะครับ แต่ละปีผู้คนก็จะใช้เวลาครู่หนึ่งระลึกถึงวันที่ เพชฌฆาตนะทูตแห่งความตายของพระเจ้าเนี่ยได้ผ่านบ้านของพวกเขาไปนะพวกเขาขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยกู้พวกเขาจากความตายและ ทรงนำพวกเขาออกจากดินแดนแห่งความเป็นทาสและความบาป ผู้เชื่อในปัจจุบันก็มีประสบการณ์ในวันแห่งการช่วยกู้เช่นกันพี่น้องครับเราได้รับการช่วยกู้ จาก ความบาปอำนาจของความตาย เราพ้นจากการพิพากษาเนื่องด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรง ช่วยเรา นั่นคือเราได้รับการช่วยกู้จากความตายฝ่ายวิญญาณแล้วก็ จากการเป็นทาสของบาปพิธีมหาสนิทก็คือปัสกาที่ทำให้เราระลึกถึงชีวิตใหม่แล้วก็เสรีภาพ จากความบาปของเรา เมื่อเกิดปัญหาหรือการทดลองนะจงระลึกถึงการช่วยกู้ของพระเจ้า ในอดีตที่ผ่านมาในเวลาที่ผ่านมาและจดจ่ออยู่ที่พระสัญญาที่พระองค์ ทรง มีพระสัญญาในชีวิตใหม่ของเรานะครับ ใน ข้อที่ยี่สิบสามเนี่ยนะมีต่อนะพระยาเวห์ทรงผ่าน เว้นประตูนั้น และจะไม่ทรงให้ผู้สังหารเข้าไป ในบ้านของ ในบ้านพวกท่านเพื่อจะประหารท่าน ท่านทั้งหลายจงถือ คำสั่งนี้ให้เป็นกฎถาวรของพวกท่านและของลูกหลานพวกท่าน เมื่อพวกท่านไปถึงแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์จะประทานแก่พวกท่านตามที่ตรัสไว้แล้วพวกท่านจงถือพิธีนี้ไว้ เมื่อลูกหลานของพวกท่านถามว่าพิธีนี้หมายความว่าอะไร พวกท่านจงตอบว่าเป็นการถาวร ขออภัยเป็นการถวายสัตวบูชาปัสกาแด่พระยาเวห์ผู้ทรงผ่านเว้นบ้านของชนชาติอิสราเอลในอียิปต์ เมื่อพระองค์ทรงประหารคนอียิปต์และโปรดไว้ชีวิตครอบครัวของพวกเราประชากรก็กราบนมัสการ กราบลงนมัสการแล้วชนชาติอิสราเอลก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชากับโมเสสและอาโรน นะครับข้อที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสองคือภัยพิบัติสุดท้ายที่เกิดขึ้น ในประเทศอียิปต์นะ เป็นมรณกรรมของ ลูกหัวปี ในเวลาเที่ยงคืนพระยาเวห์ทรงประหารบุตรหัวปีทุกคนในแผ่นดินอียิปต์ตั้งแต่พระราชบุตรของพระราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ผู้ประทับบนบัลลังก์จนถึงบุตรหัวปีของนักโทษที่อยู่ในคุกมืดทั้งลูกหัวปีของสัตว์เลี้ยงทุกตัว ฟาโรห์กับพวกข้าราชการและคนอียิปต์ทั้งหมดตื่นขึ้นในตอนกลางคืน มีเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังมากในอียิปต์เพราะไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่มีคนตาย นะครับบุตรหัวปีของทุกคนของชาวอียิปต์ตายแต่บุตรของ คนอิสราเอลรอดชีวิตเนื่องจากมีเลือด ของลูกแกะเนี่ยทาที่วงกบประตูนะครับ แล้วเรื่องราวการไถ่นะเป็นหัวใจสำคัญของพระคัมภีร์เริ่มต้นจาก การไถ่หมายถึงการซื้อกลับมาพี่น้องครับ การปลดปล่อยนะหมายถึงการปลดปล่อยออกจากการเป็นเชลยแล้วก็การจ่ายค่าไถ่ นะวิธีหนึ่ง นะที่ วิธีหนึ่งในการซื้อทาสกลับมาก็คือให้ราคาเท่ากับทาสนั้นหรือแพงกว่าพระเจ้าทรงซื้อเรากลับมาด้วยวิธีนี้คือพระองค์ทรงให้พระบุตรของพระองค์เองเนี่ยแลกเปลี่ยนกับเราชีวิตของเรา นะ พระเจ้า ทรง ยอมรับเครื่องบูชา ที่เป็นสัญลักษณ์เนาะเนื่องจากพระเยซูยังในเวลานั้นในพันธสัญญาเดิมเนี่ยพระเยซูยังไม่ได้ถูกถวายเป็นเครื่องบูชา พระองค์ก็ใช้ เป็นสัญลักษณ์เป็น เป็นเลือดของแกะเนาะ แต่ในพันธสัญญาใหม่นะครับเมื่อพระเยซูเสด็จมาพระองค์ก็ทรงสละชีวิตของพระองค์เป็น ชีวิตที่บริสุทธิ์ของพระองค์แทนที่ ไปด้วย พระองค์ทรงจ่าย ค่าไถ่บาปจ่ายชดใช้บาปของเรานะบนไม้กางเขนพระองค์ทรงรับโทษบาปที่เราควรได้รับด้วยวิธีนี้พระเยซูทรงไถ่เราจากอำนาจบาปทั้งสิ้นแล้วก็นำเรากลับคืนสู่พระเจ้าการถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาเนี่ย ทำให้เราไม่ต้องถวายสัตว์เป็นเครื่องบูชาอีกต่อไปเราต้องตระหนักว่าหากเราต้องการที่จะเป็นอิสระจากผลของบาป ต้องจ่ายราคาสูงทีเดียวแต่เราไม่ต้องทำเช่นนั้นแล้วเพราะพระเยซู ทรงไถ่ แล้วด้วยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ส่วนที่เราต้องทำก็คือวางใจในพระองค์ เชื่อในพระ เนื้อเครื่องถวายของพระองค์ในพระสัญญาของพระองค์เชื่อว่าโดยพระองค์นั้นเราได้ชีวิตนิรันดร์ ยอมรับของขวัญแห่งชีวิตนิรันดร์จากพระองค์ ความบาปของเราได้รับการชดใช้แล้วแล้วก็หนทางสู่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าก็ได้รับการจัดเตรียมไว้แล้ว เอเมนนะครับข้อที่สามสิบเอ็ดฟาโรห์จึงตรัสเรียก โมเสสกับอาโรนให้มาเฝ้า ในคืนนั้น ตรัสว่าเจ้าทั้งสองกับชนชาติอิสราเอลจงลุกขึ้นและออกไปจากประชากรของเราไปนมัสการพระยาเวห์ตามที่ขอไว้นั้น เอาฝูงแพะแกะและฝูงโคของพวกเจ้าไปด้วยตามที่ขอไว้แล้ว จงไปและอวยพรเราด้วย ข้อที่ สามสิบสามนะครับ เป็นการอพยพ ออกจากเมือง ราเมเสสนะถึงสุโคตนะครับคนอียิปต์ก็เร่งรัดให้ชนชาติ นั้นออกจากแผ่นดินโดยเร็วเพราะพวกเขาพูดว่าพวกเราจะตายกันหมดแล้ว คนอิสราเอลเอาก้อนแป้งดิบที่ไม่ได้ใส่เชื้อกับอ่างขยำแป้งห่อ ผ้าใส่บาแบกไป ชนชาติอิสราเอลทำตามที่โมเสสสั่งไว้คือขอเครื่องเงินเครื่องทองและเครื่องนุ่งห่มจากคนอียิปต์ และพระยาเวห์ทรงบันดาลให้ประชากรเป็นที่โปรดปรานในสายตาของคนอียิปต์ คนอียิปต์จึง ให้สิ่งของตามที่ขอดังนั้นคนอิสราเอลจึงริบเอาสิ่งของต่างๆจากอียิปต์ จากคนอียิปต์ชนชาติอิสราเอลออกจากเมืองราเมเสสไปถึงเมืองสุโคตนับเฉพาะผู้ชายเดินเท้าได้ประมาณ หกแสน คนไม่รวมเด็กพี่น้องครับ จำนวนทั้งหมดที่ออกจากประเทศ อียิปต์ในเวลานั้นมีประมาณสองล้านคนนะครับชนชาติอื่นๆด้วยก็ แล้วก็มีชนชาติอีกมากมายที่ตามไปด้วยนะครับอาจจะเป็นชาวอียิปต์หรือชาวชาติอื่นๆนะครับ ข้อที่สามสิบแปดมีชนชาติอื่นจำนวนมากติดตามไปด้วยพร้อมทั้งฝูงปศุสัตว์มหาศาลคือฝูงแพะแกะและฝูงโค พวกเขาเอาก้อนแป้งดิบมาจากคนอียิปต์ปิ้งเป็นแผ่นขนมปังไร้เชื้อเหตุที่เขาไม่ใส่เชื้อก็เพราะถูกเร่งรัดให้ออกจากอียิปต์จึงไม่ทันเตรียมเสบียง ชนชาติอิสราเอลอยู่ในอียิปต์เป็นเวลาสี่ร้อยสามสิบปีเมื่อครบสี่ร้อยสามสิบปีแล้วในวันนั้นเอง ประชากรทั้งหมดของพระยาเวห์ก็เคลื่อนออกจากแผ่นดินอียิปต์คืนวันนั้นเป็นคืนของพระยาเวห์ที่ทรงเฝ้าดูเพื่อนำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์และเป็นคืนที่ชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้นถือเป็น ที่ระลึกถึงพระยาเวห์ตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเขา ข้อที่สี่สิบสามถึงห้าสิบเอ็ดนะครับ คำแนะนำเกี่ยวกับพิธีปัสกาพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่ากฎเกณฑ์พิธีปัสกาเป็นดังนี้คือห้ามคนต่างชาติกิน ส่วนทาสซึ่งนายเอาเงินซื้อมาเมื่อให้ทาสนั้นเข้าสุนัตแล้วก็ให้เข้าให้เขากินได้ ส่วนคนอาศัยหรือลูกจ้างห้ามกินปัสกานั้นให้กินแต่ในบ้านห้ามเอาเนื้อไปนอกบ้านและห้ามหักกระดูกของมัน ให้ชุมนุมชน อิสราเอลทั้งสิ้นปฏิบัติตามพิธีนี้ถ้ามีคนต่างด้าวมาอาศัยอยู่กับเจ้าและต้องการจะปฏิบัติตามพิธีปัสกาถวายพระยาเวห์ ก็ให้ชาย พวกนั้นทุกคนเข้าสุนัตก่อนแล้วจึง ให้เขามาใกล้และปฏิบัติตามพิธีนั้น ได้เขาจะเป็นเหมือนคนที่เกิดในแผ่นดินนั้น แต่ทุกคนที่ไม่ได้เข้าสุนัตจะกินปัสกาไม่ได้บทบัญญัติสำหรับคนพื้นเมืองและคนต่างด้าวซึ่งอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเจ้าจะต้องเป็นอย่างเดียวกัน ชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้นก็ปฏิบัติตามที่พระยาเวห์มีรับสั่งแก่โมเสสและอาโรนในวันนั้นเองพระยาเวห์ทรงนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ แผ่นดินอียิปต์โดยแยก เป็นขบวนขบวน พี่น้องครับ มาถึงข้อคิด คำถามจากพระคำของพระเจ้าเนาะ เรามั่นใจแค่ไหนว่าเราหลุดพ้นแล้วก็มีอิสรภาพจากทุกสิ่งแล้ว เราได้เห็นถึง ชนชาติอิสราเอลได้ถูกนำออกจากประเทศอียิปต์ให้พ้นจากการเป็นทาสของ คนอียิปต์ ได้หลุดพ้น จากความทุกข์ยากลำบากพี่น้องครับเราเองก็ได้ รับการทรงไถ่โดยพระเยซูคริสต์ให้หลุดพ้นจาก สิ่งที่เป็นพันธนาการสิ่งที่เป็นอำนาจของบาปอำนาจของความมืด นะเนื้อหนังหรือวัตถุสิ่งของพระองค์ทรงมาเพื่อที่จะแยกเราออกจากโลกออกจากอำนาจของความมืดเหล่านั้นมาสู่ ชีวิตที่อยู่ในความบริสุทธิ์อยู่ใน การครอบครองของพระเจ้าอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์น้องครับในเวลานี้เรามั่นใจแล้ว แค่ไหนว่าเราได้หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมาอยู่ในอิสรภาพมาอยู่ในเสรีภาพ ของพระเจ้าแล้ว ผมเชื่อว่าเราได้หลุดพ้น เยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องครับชวนพี่น้องคิดถึงว่าเรามีอิสรภาพในการใช้ชีวิตในทางของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนเรามีอิสรภาพทางการเงินไหมมีอิสรภาพทางการทำงานไหมมีอิสรภาพทางการใช้ชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณไหมในเรื่องของเวลาไหมในเรื่องของ ทุกๆด้านเนี่ยเรามีอิสรภาพเพียงพอไหมหรือว่าบางสิ่งบางอย่างยังผูกมัดเราพี่น้องครับหลายครั้งเราคิดว่าเรามีอิสรภาพแต่มันมีบางอย่างเนี่ยทำให้เรา ถูกพัฒนาการไว้แล้วก็ชีวิตนี่ยุ่งเหยิงเนี่ยเราจัดการเรื่องของเวลาก็ไม่ได้เราจัดการเรื่องของงานก็ไม่ได้เราจัดการเรื่องของระบบการเงินก็ไม่ได้เรามีบางอย่างถูกผูกมัดเราอยู่ เราไม่ได้มีอิสระอย่างแท้จริงพี่น้องครับเรามีอิสระเพียงพอที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าไหม มีบางอย่างที่ทำให้เราถูกพันธนาการไหมมีความกลัว พันธนาการเราอยู่หรือเปล่า ทำให้เราไม่มั่นใจในการประกาศเรื่องราวของพระเยซูพี่น้องครับเราเป็นสาวกแท้ที่เชื่อฟังพระเยซูไหม หรือว่าเรายังมีบางสิ่งบางอย่างครอบงำชีวิตของเราไม่สามารถที่จะมาเป็นสาวกแท้ของพระองค์ประกาศเรื่องราวของพระองค์พูดความจริงจากพระคัมภีร์ให้กับคนรอบข้างได้ยินได้ฟัง มีบางอย่างครอบงำชีวิตของเราอยู่ไหม มีเนื้อหนังของเราผูกมัดตัวเก่าของเราผูกมัดเราหรือเปล่า พระเจ้าประสงค์ให้เราหลุดพ้นจากทุกสิ่งพี่น้องครับแน่นอนพระเยซูไถ่เราออกจากเจ้ากรรมนายเวรจาก อำนาจของความมืดของซาตานวิญญาณชั่วเราเชื่อในพระเยซูเราได้ชีวิตที่หลุดพ้นแล้วแต่ในขณะที่ เราหลุดพ้นจากอำนาจของ เจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้นแล้วเนี่ย เราต้องเดินอยู่ในทางของพระเจ้าตามพระประสงค์ของพระองค์ มีบางอย่างที่ยังผูกมัดแล้วก็ไม่ให้เราเดินในทางของพระเจ้าอย่างเต็มที่ ไม่ได้ให้เราใช้ วันเวลา นะในการอ่านพระคัมภีร์พี่น้องครับเรามีเสรีภาพในการอ่านพระคัมภีร์แค่ไหนในการอ่านพระคำของพระเจ้าแค่ไหน ไม่มีใคร ที่จะมาควบคุมหรือบังคับเราไม่ให้อ่าน มีตัวของเรานั่นแหละที่เป็น พันธนาการที่ยิ่งใหญ่เราจะต้องเอาชนะแล้วก็หลุดพ้นจาก เนื้อหนังของเราที่ไม่ให้เราอ่านพระคัมภีร์ไม่ให้เราทำตามพระคัมภีร์ นะครับเมื่อเราได้รับอิสรภาพหลุดพ้นจากทุกสิ่งแล้วนะครับ การอ่านพระคัมภีร์การอธิษฐานการทำงานของพระเจ้าการรับใช้พระเจ้าการทำงานทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานอาชีพของเราหรืองานที่เรารับใช้พระเจ้า เราจะมีอิสรภาพเราจะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผูกมัดเราพี่น้องครับเรามีอิสรภาพ ในการถวายให้กับพระเจ้าไหม หรือบางอย่างผูกมัดเราโอ้อย่าถวายเลยนะเอาแค่นี้พอนะครับพระเจ้าประสงค์ให้เราเป็นผู้รักษาที่สัตย์ซื่อถูกไหมครับ และจะจะเป็นจะมีอิสรภาพในทุกอย่างของชีวิตได้อย่างไร นะครับ โดยกำลังของมนุษย์เราไม่สามารถทำได้ เราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานแล้วก็ทำตามทุกวัน แล้วเราก็จะ มีอิสรภาพในแต่ละด้านในแต่ละเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้น เราจะมีอิสรภาพอย่างแท้จริงในที่สุด พี่น้องครับนี่คือความจริงในพระสัญญาของพระองค์ในเวลานี้เราจะยังไม่มีอิสรภาพบางอย่างมันผูกมัดเราเรายังรู้สึกว่าอึดอัดแล้วมันเป็นมันไม่เป็นธรรมชาติของเรามันไม่เป็นวิถีชีวิตของเรามันฝืนพี่น้องครับแต่วันหนึ่งเมื่อเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะช่วยเราให้เรามีเสรีภาพแล้วก็ทำในสิ่งเหล่านั้นอย่างมี ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างมีความชื่นบานนะครับจะแบ่งปันและหนุนใจคนรอบข้างให้มารับการไถ่ให้หลุดพ้นได้อย่างไรพี่น้องครับมีคนจำนวนมากมายรอบข้างเรายังถูก ผูกมัดด้วย พันธนาการของ เจ้ากรรมนายเวรจ้อง ถูกผูกมัดด้วยความมืดแล้วก็ความกลัว เราจะแบ่งปันแล้วก็หนุนใจพวกเขา ได้รับการไถ่แล้วก็หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรพี่น้องชีวิตของเราจะต้องเป็นพยานจะต้องเป็นแบบอย่างคนรอบข้างเหล่านั้นจะมาถึงอิสรภาพการเป็นไทยก็ต่อเมื่อ คริสเตียนเรา ดำเนินชีวิตในอิสรภาพแล้วก็การเป็นไทยจริงๆเป็นแบบอย่างให้เขาสัมผัสเห็นจริงๆให้เขาประจักษ์แจ้งเห็นลักษณะของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราจริงๆเอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือ สิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในบทนี้ที่เราได้เห็นถึงชนชาติอิสราเอล ได้หลุดพ้นจากการเป็นทาสแล้วก็ไปสู่อิสรภาพพระเจ้าเราขอพระองค์ทรงเมตตานำเรา ที่เราจะดำเนินอยู่ในชีวิตเสรีภาพของพระองค์จริงๆที่เราจะอิสรภาพทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมา พัฒนาการผูกมัดไม่ว่าจะเป็นความกลัวความสงสัย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหนังตัวตนของเราหรือวัตถุสิ่งของทั้งหลายจะไม่มี สิ่งใดมาผูกมัดเป็นพันธนาการในชีวิตของเราอีกต่อไป เราขอพระองค์ทรงนำเราด้วยพระองค์เจ้าข้าที่เราจะ เป็นอิสรภาพอย่างนั้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และฤทธิ์เดชของพระองค์นำเราเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป